อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน Hello guys สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ คลิปวันนี้นะคะ ชมจะมาป้ายยาไอเทมที่ควรค่ากับการพกไปต่างประเทศสำหรับทุกคนกัน ไม่ว่าจะไปเรียนที่จีน ไปเรียนที่ไต้หวันหรือมาเที่ยวแคนาดา คือเราพกของพวกนี้ตลอดบอกเลยว่า no sponsor คือมันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์สันจริงๆจะของานไม่ทีให้มันดูยิ่งใหญ่เข้าไว้ เริ่มจากของแบบชิ้นเล็กๆจิ๋วๆที่เราพกไว้ในกระเป๋าได้เนาะ นี่คือสามไอเทมที่ชมพกมาจากไทยแล้วก็พกติดตัวไว้ตลอด ชิ้นแรกคือเป็น blush on ของ Canmake นะคะตัวนี้ เวลาอยู่บนเครื่องบินหรือว่าเวลาอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในการแต่งหน้ามากขนาดนั้น บางวันมันแบบมันรีบ มันตื่นสาย มันอยู่บนเครื่อง มันพกเยอะไม่ได้นึกออกปะอันนี้ตัวเดียวจบ ได้ทั้งตาแก้มและปาก เธอมันดีมากจริงควรค่านะคะ ซื้อได้ที่ Eve and Boy สิ่งที่สองคือนี่นะคะ เป็นลิปของ โฟร์ ยู ทู ดีมาก ชอบเพราะว่าอะไรมันมีทั้ง matte แล้วก็มีทั้ง gloss ด้วยกัน ดีมากๆ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มันชอบจัดโปรโมชั่นที่ Eve and Boy กับ Beautrium ตัวนี้เลิศสีนี้เลยที่ทาอยู่นะคะ สองอันเนี้ยคือมันเล็กแล้วก็พกง่ายไงเรื่องราวอะมาตัวที่สามเป็นลิปบาล์มจากแบรนด์อิงกุนะคะ อันนี้ที่ชอบเพราะว่าบางทีไปต่างประเทศอะแล้วปากมันแตกจ้ะแต่ว่ายังอยากสวยอยู่ ตัวนี้ก็คือจะตอบโจทย์เพราะว่านี่ไงมันจะเป็น gloss แบบเนี้ยเนี่ยดูดิเห็นปะเนี่ยแล้วปากมันก็จะชุ่มชื้นแล้วก็มีสีสันน่ารักน่ารักด้วย ตัวนี้ชอบมาก ดีมาก ตอนแรกจะรู้สึกว่ามันเหนอะเกินไปที่ทา แต่ว่าพอมาต่างประเทศแล้วมันไม่เหนอะเลยทุกคน เพราะว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแล้วแบบมันแห้งขึ้น ตอบโจทย์ต่อมาเป็นอะไรดีอะ เป็นตัวนี้ละกัน ชมอะเป็นคนที่ผมมันแห้งกร้าน เพราะว่าผ่านการทำสีมาแบบ สายรุ้ง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะอธิบายว่าอะไรดี คือแบบผ่านมาเยอะมาก แล้วผมมันเจ๊ง ผมมันเสีย คือถ้าขาดน้ำมันไปเมื่อไหร่ก็คือบลุ่มเป็นตัวนี้นะคะ ที่ใช้แล้วก็พกมา เป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ คือไซส์เท่านี้คือมันพกง่ายขึ้นเครื่องได้อยู่แล้วไง ดีมาก คือไซส์ใหญ่มันแพงอะเมื่อผมสลวยผมมันแล้ว ผมต้องหอมด้วยค่ะทุกคน ซึ่งไอเทมผมหอมนะคะ บอกเลยว่าแบรนด์นี้คือยืนหนึ่ง Oriental Princess นะคะ แล้วกลิ่นเนี้ยคือมันที่สุดอะเธอ กลิ่น Summer Peach บอกเลยว่าใช้แล้วแฟนดมผมทุกวัน คือชมจะฉีดหลังสระผมนะคะ แล้วก็ไดร์ซึ่งมันจะหอมติดทนทั้งวันเลย คือมันหอมจริงๆอะไม่รู้จะบอกว่าไงดี ตัวนี้สามารถขึ้นได้ทั้ง carry on แล้วก็โหลดใต้เครื่อง ชิ้นต่อไปนะคะเกี่ยวกับผมเนาะ เราจะไล่ลงมาแล้วกันเป็นแบบหัวไหล่ก้นลงไป สิ่งนี้ทุกคนมันเป็นนวัตกรรมที่แบบ Amazing อะคืออยากจะซื้อซื้อหุ้นบริษัทได้ไหมเลอซาซ่าตัวนี้นะคะ เป็นแบบอบไอน้ำพกพา มันดีอะมันไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆต่างประเทศที่แบบไปอบไอน้ำผม คือมันเป็นทรีทเมนต์แล้วก็อบไอน้ำผมในตัว แค่หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ผมนุ่มเลย นุ่มแบบงง แล้วมันอุ่นด้วยเว้ย ตอนที่หมักไปมันแบบ เราก็มันชอบจัดโปรโมชั่น สองอัน เจ็ดสิบเก้า บาท ซื้อตุนแบบซื้อมาเยอะมาก ชมซื้อมาแคนาดาเยอะมาก ตอนไปจีนก็ซื้อ ตอนไปไต้หวันก็ซื้อ มันคือแบบดี ถ้าไม่อยากอบไอน้ำเอยอะไรเอยแล้วก็อยากจะแค่หมักผมนะคะ มีอันนี้มาป้ายของ Vivian ตัวนี้ก็ได้มาจาก Eve and Boy เช่นกัน ตัวนี้นี่นะชมชอบเพราะมันหอมมาก แล้วก็ผมนุ่มมากเหมือนกัน จริงๆชมมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้หมดไปแล้วมันเป็นเคราติน มันจะเป็นแบบ หัวหมุนๆนะ ซื้อมาจาก EVEANDBOY เหมือนกัน อันนั้นโคตรดี งง แล้วในราคา สิบเก้า บาทจาก EVEANDBOY แล้ว EVEANDBOY ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะ mention บ่อยมากควรนะคะ ถ้า EVEANDBOY ผ่านมาเห็นเนาะ ก็เอ่อยูทูบเบอร์ตาดำๆคนหนึ่งนะคะ อยากสนับสนุนก็ยินดีนะคะ ไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ <laughs> ต่อมาเป็นตาแล้วกันเนาะ อันเนี้ยคือเราไม่ได้ได้มาจากไทยนะ ได้มาจากไต้หวัน เป็น contact lens รายวันนะคะ ยี่ห้อนี้ดีมาก เราไม่แน่ใจว่าที่ไทยซื้อที่ไหนได้บ้าง จริงๆก็ซื้อแบรนด์ไทยมาก็ได้แหละ แต่ถามว่าทำไมต้องเอามาด้วย เพราะว่าบางทีบางประเทศที่เราไปอ่ะ การซื้อ contact lens เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก พกมาจะดีที่สุด แล้วก็สะดวกด้วยทุกคน วันไหนที่เราแบบอยากถ่ายรูป อยากจะแบบ เฮ้ยวันนี้ไม่อยากใส่แว่น แต่ว่าสายตาสั้นก็ต้องใส่ contact lens นึกออกปะถ้าใครไปไต้หวันก็ขออนุญาตป้ายสิ่งนี้นะคะ ได้มาจากวัตสันที่ซีเหมือนติงลดราคาบ่อยมากเป็น contact lens รายวัน ดีเพราะว่าอะไร ดีเพราะว่ามันเบาตาแล้วแบบใส่ไปแล้วตาไม่แห้ง ส่วน cleanser ใช่ปะเราพกก็เป็นตัวนี้จ้ะ เพราะว่าชีอ่อนโยนแล้วก็บางเบาต่อหน้า ซึ่งเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศที่เราไปในแต่ละประเทศเนี่ยเราจะแพ้น้ำหรือว่าเราจะแพ้อากาศที่นู่นหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสกินแคร์ที่เราใช้แล้วมันเหมาะกับผิวหน้าเราแนะนำว่าให้เอาไปด้วยอย่าไปตายเอาดาบหน้า เพราะว่าคุณอาจจะแพ้สกินแคร์ในประเทศนั้นๆก็ได้ ชมใช้เป็นสูตรสีนี้เพราะว่ามันช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วมันไม่แสบหน้าด้วยนะ ที่นี่มันก็มีขายนะที่แคนาดา แต่ว่าเวลามันจัดโปรโมชั่นตามสถานที่ต่างๆที่ไทย ซึ่งมันถูกกว่าก็แบกมาเถอะเชื่อฉัน เอาตังไปเที่ยวไปกินดีกว่า ไอเทมต่อมาเป็นการบำรุงบ้าง ซึ่งเราเป็นคนสิวขึ้นผิวแพ้ง่าย สิ่งที่เราพกมาก็คือ La Roche ตัวนี้นะคะ La Roche ตัวนี้เป็น moisturizer ที่ใช้คู่กับยารักษาสิวได้ แล้วก็นอกจากนั้นมันหนาวถูกไหมมันหนาวกว่าไทยเยอะมากประเทศอื่นๆที่เรามา เราก็เลยพก CeraVe Moisturizing Cream มาด้วย เพราะว่าใช้ได้ตั้งแต่หัวจดเท้า โอ้ลืมกันแดดทุกคนเราลืมกันแดดได้ยังไง นี่กันแดดของ Anessa บอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรดี เราซื้อจากซูรูฮาระ รู้สึกว่าผ่านกันมาหลากหลาย activity กับน้อง Anessa คนนี้แล้วแบบ เออหน้ามันก็ยังโอเคอยู่นะฮะ แนะนำตัวนี้เลย เป็นน้ำนมแล้วมันแบบเกลี่ยง่ายด้วยโธ่นี่โชว์ให้ดู อุ้ยสกปรกนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เช็ดเลยนี่ เห็นไหมดูสิ มันเกลี่ยง่ายมาก มันใช้ได้ทั้งตอนที่หน้าเราแห้งลอกอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็ยังเกลี่ยเนียนอยู่สำหรับกันแดดชิ้นต่อมาที่เราพกมาด้วยก็คือนี่ เอ เอส ซี ตัวนี้ไม่ได้ซื้อจากไทยอีกแล้วซื้อไต้หวันขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่มันเป็นแบรนด์เกาหลี ส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะซื้อจากไทยได้ มันเป็น stick แบบแท่งแบบนี้ ซึ่งเวลาออกแดดใช่ไหมบางทีเราไม่ได้ทากันแดดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ปะซึ่งน้องคนนี้ก็แค่ถูลงไปไม่เหนอะเลยทุกคน แล้วมันดีอ่ะ มันแบบดูดิ ชอบที่มันไม่เหนอะเลย แล้วก็มันเติมได้ตลอด มันแบบ ตอบโจทย์ ซื้อมาจากโปยาที่ไต้หวันนะคะ ถ้าใครอยู่ไต้หวัน มันหกร้อย เอ็น ที แล้วหนึ่งแถมหนึ่ง คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง ส่วนกันแดดตัวเราแนะนำเป็น Banana Boat นะคะ ซึ่ง Banana Boat ซึ่ง Banana Boat ซึ่ง Banana Boat เราพกมาเป็น Banana Boat แปดแปดเก้าเก้า ซื้อกักไว้ซื้อตุนไว้ยังไงก็หยิบมาหลอดหนึ่ง มันไม่ได้เปลืองพื้นที่เธอมันอันแค่นี้เองเนี่ย มันเอามาได้ คือทุกครั้งที่ออกแดดแรงๆอะไรเงี้ย เล่นกีฬาไปเดินป่า ไปนู่นไปนี่ไปว่ายน้ำบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือเอาอยู่จ้ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการกำจัดขนกันบ้างเนาะ นี่เราพกมาเป็นตัวนี้ มันจะเป็นสบู่ข้างใน แล้วมันก็จะเป็นมีดโกนข้างในด้วย มันก็จะมีตัวเติมเนี่ยแบ่งมาให้เราด้วย แล้วมันไม่ได้ใหญ่มากทุกคน มันสามารถแบบใส่เข้ามาในกระเป๋าได้เลย แล้วมันใช้ง่าย ชมก็เลยพกอันนี้ไปตลอด ตลอดแบบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ใช่ พกไปแบบใส่กระเป๋าไว้ แล้วพอมาถึงประเทศนั้นๆ ก็คือใช้อย่างสะดวกสบาย ไอเทมสุดท้ายที่ชอบมากๆ ก็คือน้ำหอมยี่ห้อโปรดนะคะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่ว่าชมชอบจริงๆ โปรดตัวนี้เลย กลิ่น Cherry Syrup เธอฉีดทีไรมีแต่คนมาถามว่าใช้น้ำหอมอะไรคะ เธอมันหอมมากๆ มันดีมากๆ เป็นของแบรนด์คนไทยนะคะ คือพยายามจะหายี่ห้ออื่นที่กลิ่นคล้ายๆแบบนี้ก็หาไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำหอมยี่ห้อเนี้ยเขาจะใส่รัมเป็นส่วนผสม มันก็เลยจะมีกลิ่นของความแบบเมาเมานิดๆ หลงหลงนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย คิดไปเองนะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวคือชอบกลิ่นนี้มากหอมนะคะ ก็ประมาณนี้กับไอเทม beauty ที่ควรค่าแก่การพกมาต่างประเทศนะคะ ใครเคยใช้ไอเทมไหนหรือว่ามีไอเทมไหนแนะนำนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกชมกันมาด้านล่างด้วยนะคะ อยากรู้มากๆ เผื่อมีไอเทมไหนที่เรายังไม่รู้นะคะ จะได้ไปซื้อตามบ้าง และสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน อุ้ย อุ้ยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ ไม่มีเงินค่ะ ไม่ได้แลกเงิน ซื้อไม่ได้แล้วเพราะเงินที่แลกกันมาก็กินแมคโดนัลล์ไปหมดแล้ว
Even security's in there smoking.
This is interesting. Smoking lounge? มื้อสุดท้ายของ Emirates แล้ว เป็นข้าวไก่คล้ายๆแกงกะหรี่แล้วมีสลัด อันนี้เป็นเค้กแล้วก็มีแครกเกอร์ให้ อันนี้แครกเกอร์แล้วก็มีถั่ว แล้วก็มีขนมปัง ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงของดิฉันที่ผ่านมา ก็คือหง่อมมากอุ้ยแต่ก็ไม่แย่ที่คิดนะ สิบสาม ชั่วโมง มันแบบได้กินได้นั่งได้ดูหนัง นอนนอนนั่งนั่งเดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋ากันแล้วก็ไป immigration นะคะ ข้างใน airport ของแคนาดานะคะ ก็จะมีโต๊ะนั่งแล้วก็มีแท็บเล็ตอันหนึงตั้งไว้ตรงกลาง ซึ่งเอาไว้ทำอะไรรู้ปะเป็น food court ของเขาเธอ ไม่ต้องเดินเลือกอาหารใน food court แค่สั่งในแท็บเล็ตแล้วก็จ่าย แล้วเขาจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะ โคตรดี ตอนนี้ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ เพิ่งไปห้องน้ำแล้วก็ล้างหน้าเสร็จกำลังจะมาทาครีมแล้วก็เตรียมตัวออกไปข้างนอกแล้วเหยียบพื้นแผ่นดินแคนาดาอย่าง officially ถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้ฉันเหมือนแบบดาว TikTok จีนที่มานั่งแต่งหน้า ริมทาง งงอ่ะทำไมทั้งๆที่เรานอนมาทั้ง flight แต่ว่าพอถึงแล้วเราง่วงว่ะ สนามบินดูดีมากทุกอย่างคือทันสมัยหมดเลย อย่างตมเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเครื่องให้สแกนก่อน แล้วก็ปริ้นใบตมปริ้นข้อมูลของเราออกมา แล้วตมก็ถามคำถามง่ายมาก ถามประมาณแบบสองสามคำถาม มากี่วัน มาทำและบ้านแฟนอยู่ไหนจบ เลิศรู้สึกว่ามันง่ายเพราะมากับแฟนด้วยเลยไม่แน่ใจว่าคนอื่นที่มาวีซ่าอื่นเนี่ยจะเข้าง่ายแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า ปากแตกไปหมดเลยดูดิยี่สิบเจ็ดชั่วโมงฉันเหมือนความฝันเป็นจริง เลยไม่ได้รีวิวข้าวบน flight เลยอะเพราะว่ามันเล็กมาก แค่ถือกล้องขึ้นมาก็เขินแล้ว รวมๆก็คืออาหารไทยอร่อยกว่า จบการรีวิวสั้นๆเดี๋ยวต้องไปเจอแม่เรียมกันนะคะ